เห็นเนยเยอะๆล้นๆแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับวันนี้เราจะทำปีกันย่าบ่มเนยหรือว่า butter aged นะครับพร้อมกับการที่เราจะเอามาปะทะกับตัวเนื้อ dry age ไปด้วยกันเลยใครสนใจเนื้อหาในวันนี้นะครับเข้ามาดูกันในวิดีโอนี้เลยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอวิธีการบ่มเนื้อด้วยเนยนะครับหรือว่า butter dry age แล้วก็จะมาปะทะกันไปเลยนะครับผมกับตัวเนื้อ dry age แบบธรรมดาโดยการใช้อุไม dry aging bag นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเนื้อตัวไหนที่จะอร่อยกว่ากันผมจะโชว์และก็รีวิวตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจเนื้อหาในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยดีกว่าครับไป เนื้อในวันนี้ที่ผมจะใช้นะครับก็คือเนื้อส่วนปิกันย่าหรือว่าเนื้อส่วนสันตะเข้นะครับผมจากวัวไทยเฟรนช์ เนื้อส่วนปิกันย่าเนี่ยครับก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคล้ายๆตัว striploin หรือว่าสันนอกนะครับก็คือจะมีเส้นมันอยู่ด้านบนแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นเนื้ออยู่ด้านล่าง สำหรับวันนี้ผมก็จะตัดเนื้อหนาประมาณหกนิ้วมือนะครับผมหรือว่าประมาณสี่นิ้วที่เป็นหน่วยวัดบนไม้บรรทัดนะครับผมเพื่อที่จะใช้ในการบ่มเนยแล้วก็อีกประมาณสี่นิ้วกว่าๆนะครับสำหรับการบ่มแบบ dry age ที่ต้องตัดเผื่อสำหรับการบ่มแบบ dry age เนี่ยนะครับก็เพราะว่าเนื้อของเราเนี่ยครับจะมีการแห้งไปทำให้เราต้องตัดทิ้งผมก็เลยต้องตัดเผื่อนิดหน่อยนะครับเผื่อส่วนที่จะต้องตัดทิ้งไปนั่นเองหลังจากที่ตัดแบ่งเนื้อได้ครบทั้งสองชิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะนำเนื้อมาชั่งน้ำหนักนะครับ เนื้อชิ้นแรกนะครับน้ำหนักก็ได้อยู่ที่แปดร้อยสี่สิบแปดกรัมตัวชิ้นนี้ชิ้นใหญ่กว่าผมก็จะนำมาทำการ dry age นะครับแล้วก็ชิ้นที่สองจะอยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบสี่กรัมผมก็จะนำมาทำการ butter age นะครับเพราะว่า butter age เนี่ยจะมี loss ที่น้อยกว่าตัว dry age นั่นเองถุง dry age ในวันนี้นะครับก็จะไม่ใช่ไซส์ที่ใช้สำหรับการ dry age เนื้อโดยตรงนะครับแต่ว่าเนื้อตัวเนี้ยมันค่อนข้างชิ้นเล็กผมก็เลยสามารถใช้ถุงไซส์นี้ได้ไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่ใช้ทำ charcuterie หรือว่าใช้สำหรับการทำพวกซาลามี่นะครับจะไม่เหมาะกับการทำสเต็กเนาะแต่ว่าชิ้นเนี่ยมันเล็กเลยทำได้เราก็เตรียมเครื่องซีลสุญญากาศของเราให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นำถุงของเรามาตัวถุงนี้ครับถ้าเห็นจากภายนอกเนี่ยมันจะไม่เหมือนถุงสูญญากาศเลยนะครับผมมันจะมีความเป็น membrane จะมีความมันๆเลื่อมๆกว่าตัวถุงตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่มันจะเป็นถุงที่สามารถระบายอากาศออกได้นะครับทำให้เนื้อของเราเนี่ยสามารถหายใจได้นั่นเองตัวเนื้อเนี่ยครับด้านนอกก็จะค่อยๆแห้งลงไปเรื่อยๆทำให้เนื้อด้านในเนี่ยมันซึมซับความเข้มข้นของเนื้อไว้อย่างเต็มที่นะครับผมหลังจากที่นำเนื้อใส่เข้าไปในถุงเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็นำแผ่นผ้าปิดปากถุงเพื่อช่วยให้ดูดอากาศออกให้ได้มากที่สุดแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะดูดอากาศออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าเนื้อมันจะมีความเป็น membrane มันจะสามารถให้อากาศถ่ายเทได้อยู่นะครับเราไม่สามารถดูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแต่เราก็จะดูดให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้ถุงด้านนอกนะครับมันแนบกับเนื้อนะครับเวลาที่เรานำไปบ่มไว้ในตู้เย็นเนี่ยเนื้อจะได้แห้งได้ดีขึ้น หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมเนื้อที่จะทำการ butter age กันบ้างโดยการซับเลือดให้แห้งให้หมดนะครับเพราะผมกลัวว่าเลือดเนี่ยจะกลายเป็นแหล่งที่สะสมแบคทีเรียให้เติบโตขึ้นมาได้นะครับหลังจากนั้นเราก็นำเนยนะครับที่ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องให้มันนิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับมาพอกลงไปบนเนื้อให้ทั่วเลยนะครับย้ำเลยนะครับว่าเนยต้องเอามาไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนไม่งั้นมันจะไม่ละลายแบบนี้แล้วเราก็ไม่สามารถเอาไปละลายบนเตาได้นะครับเพราะเนยจะกลายเป็นน้ำไปเลยมันจะไม่กลับมาแข็งตัวง่ายๆแบบนี้แล้วโดยเนยในวันนี้เนี่ยครับผมก็จะใช้เป็นเนยจืดนะครับผมเพื่อไม่ให้ความเค็มของเนยเนี่ยเข้าไปกระทบรสชาติของเนื้อนะครับใช้เนยจืดจะดีที่สุดสำหรับการทำ butter age หลังจากที่เราพอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำเนื้อเข้าไปบ่มไว้ในตู้เย็นแล้วก็รออีก สามสิบ วันนะครับโดยอุณหภูมิในตู้เย็นเนี่ยครับผมจะคุมให้อยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับเป็นอุณหภูมิที่ดีที่สุดสำหรับการให้เอนไซม์เนี่ยย่อยสลายเนื้อภายในเพื่อให้มันนุ่มมากขึ้นนั่นเอง หลังจาก สามสิบ วันผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เนื้อ dry age ของเราออกมาเราก็ทำการผ่าถุงออกมานะครับผมถุง dry age นะครับไม่สามารถใช้ซ้ำได้นะครับผมเนื่องจากมันจะติดกับตัวเนื้อไปเลยเราก็ต้องทำการตัดมันออกมาหลังจากที่ตัดออกมาเสร็จแล้วเราก็ได้เนื้อ dry age สวยๆแบบนี้นะครับด้านนอกเนี่ยจะมีความแห้งแล้วก็มีสีที่เข้มมากขึ้น หลังจากนั้นผมก็นำเนื้อที่แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับมาชั่งบนตาชั่งก็จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบแปด กรัมนะครับก็คือจะมีการ loss ไปประมาณ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิธีการคำนวณนะครับก็นำน้ำหนักตั้งต้น แปดร้อยสี่สิบแปด มาลบด้วย หกร้อยห้าสิบแปด แล้วก็นำมาหารด้วย แปดร้อยสี่สิบแปด แล้วก็นำมาคูณ หนึ่งร้อย เพื่อให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมเราก็จะรู้ว่าเนื้อเนี่ยหายไปประมาณ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการ trim เนื้อหรือว่าการตัดแต่งเนื้อด้านนอกที่มีความแห้งเนี่ยออกไปนะครับผมเนื่องจากเนื้อด้านนอกเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่ฉุนแล้วก็จะมีความแห้งนะครับทำให้มันจะเอฟเฟกต่อรสชาติของเนื้อที่เราจะได้ออกมาหลังจากนั้นก็จะตัดเป็นสเต็กชิ้นหนึ่งหนาประมาณสองนิ้วบนไม้บรรทัดนะครับผมหรือว่าหนาประมาณสามนิ้วมือของผมนั่นเองวิธีการทาบง่ายๆนะครับสองนิ้วที่เป็นมาตรวัดนะครับจะเท่ากับประมาณสามนิ้วมือของคนเรานะครับผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดมือของแต่ละคนด้วยนะครับว่ามือใหญ่มือเล็กยังไงหลังจากนั้นก็จะได้เนื้อ dry age ออกมาสองชิ้นแบบนี้นะครับเราก็จะมาทำการ trim เนื้อด้านนอกออกอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับจะมีเนื้อด้านนอกเนี่ยที่แห้งลงไปประมาณครึ่งเซนเลย เราก็ทำการตัดมันออกให้หมดนะครับเพื่อให้รสชาติของเนื้อเราเนี่ยดีที่สุดเราทำการบ่มมาตั้งสามสิบวันนะครับเราก็อยากจะให้รสชาติของเนื้อเราเนี่ยไม่มีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับอยากจะให้มัน perfect ที่สุดนั่นเอง เราก็ trim ออกไปรวมถึงด้านที่เป็นมันของมันด้วยนะครับผมพยายามให้ส่วนที่มันดำๆเนี่ยหมดไปนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เนื้อ dry age ออกมาสวยๆสองก้อนแบบนี้นะครับได้ตามความหนาที่กะไว้เป๊ะๆเลยหลังจากที่ทำการ trim เนื้อเสร็จเนี่ยเราก็มาดูน้ำหนักที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับก็เหลืออยู่แค่ สามร้อยสามสิบสอง กรัมเอง ก็คือจะมี loss ไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อเทียบกับเนื้อก่อนที่จะนำมาทำการ dry age แต่ที่เห็นมัน loss ไปเยอะๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเนื้อที่เราใช้เนี่ยก้อนเล็กนะครับ แต่ถ้าเราใช้เนื้อที่ก้อนใหญ่มากกว่านี้ loss ที่เราได้เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะน้อยลงไปด้วยนะครับ เนื่องจากผิวสัมผัสด้านนอกที่สัมผัสกับอากาศเนี่ยมันจะน้อยลงเมื่อเทียบกับปริมาณเนื้อด้านในที่เรายังเหลือไว้กินได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดเนื้อบ่มเนยของเรานะครับผม ถ้าใครลองทำตามนะครับ ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องวางบนตะแกรงนะครับ เพราะมันจะเอาออกยากมากๆเลยสำหรับวันนี้ผมก็ดึงออกมานานมากๆ ต้องทำการหั่นเนยที่มันฝังลงไปในตะแกรงนะครับออกก่อนนะครับผม ถ้าใครจะทำตามก็วางบนถาดเฉยๆก็ได้เนาะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ตะแกรงก็ได้นะครับ เพราะว่าเนื้อมันอยู่ในเนยอยู่แล้ว เนื้อด้านนอกมันไม่จำเป็นต้องแห้งออกไปเหมือนการ dry age นะครับ dry age เนี่ยยังไงก็ต้องวางบนตะแกรงเท่านั้น ไม่งั้นจะทำให้เนื้อที่อยู่ด้านล่างเนี่ยชื้นแล้วก็เสียได้นะครับ หลังจากตัดออกมาเนี่ยครับจะเห็นเนื้อที่มีความชมพูสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมเห็นลายมันชัดมากๆ หลังจากนั้นก็ทำการเลาะเนยที่บ่มไว้ด้านนอกออกนะครับเราก็จะได้เนื้อที่อยู่ภายในแบบนี้ หลังจากที่สังเกตเนี่ยก็จะมีเห็นรอย frostbite หรือว่าเป็นรอยที่เกิดจากการกัดของการเป็นน้ำแข็งนะครับ แสดงว่าผมเนี่ยคุมอุณหภูมิได้ยังไม่ดีพออาจจะมีอุณหภูมิที่ต่ำจนเกินไปทำให้เนื้อเนี่ยเป็นน้ำแข็งเราก็ตัดส่วนที่ดำๆออกไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เนื้อบ่มเนยออกมาสวยๆสองชิ้นแบบนี้เลย ชิ้นเนี่ยเมื่อสังเกตก็จะใหญ่กว่าชิ้นเนี่ยครับเมื่อสังเกตก็จะใหญ่กว่าเนื้อ dry age พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้หดไปแบบเนื้อ dry age น้ำหนักที่เหลืออยู่ก็อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ จากน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยสามสิบสี่ กรัม ก่อนที่จะนำมาทำการบ่มนะครับ หรือว่า loss ไปประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ในวันนี้ผมก็ได้เนื้อสวยๆสำหรับมาทำสเต็กเนี่ยทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกัน แต่ว่าในคลิปนี้จะทำแค่ทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับ ชิ้นอื่นๆเนี่ยจะนำไปเก็บไว้ทานกับครอบครัวต่อไป หลังจากนั้นก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันบ้างนะครับผม แต่ก่อนอื่นเรามาเช็คเนื้อของเรากันก่อนนะครับว่าสัมผัสด้านนอกและก็กลิ่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง จากที่สัมผัสจากด้านนอกนะครับผม เนื้อที่บ่มด้วยเนยเนี่ยจะมีความนุ่มมากกว่าพอสมควรเลยนะครับ เมื่อเทียบกับเนื้อที่บ่มด้วยวิธีการ dry age เนี่ยมันจะค่อนข้างสู้มือมากกว่า หลังจากนั้นก็ลอง test กลิ่นดูครับ กลิ่นเนี่ยตัวเนื้อ dry age เนี่ยจะมีกลิ่นของเนื้อที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับผม แต่ว่าเนื้อ butter aged เนี่ยก็จะมีกลิ่นของเนยปนเข้ามานั่นเอง ก็แน่นอนแล้วเนาะ เราบ่มเนยมาตั้ง สามสิบ วันจะไม่มีกลิ่นเนยได้ยังไงกัน ในวันนี้ผมก็จะคุมการปรุงเนี่ยโดยการปรุงแค่เกลืออย่างเดียวนะครับผมจะเป็นเกลือเกล็ดใหญ่เนื่องจากที่เราจะนำเนื้อเนี่ยไปย่างด้วยอุณหภูมิต่ำนานๆนะครับค่อยๆให้เกลือเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวเนื้อ ถ้าเราใช้เกลือที่มีเกล็ดที่เล็กจนเกินไปนะครับมันมีความเสี่ยงที่เราจะทำการ over seasoning นะครับหรือว่าการที่เราปรุงให้มันเค็มจนเกินไปนั่นเอง เหตุผลที่ผมใช้เกลืออย่างเดียวเนี่ยครับก็เป็นเพราะว่าตัวเนื้อพิกันย่าเนี่ยมันจะมีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่เฉพาะตัวของมันอยู่แล้วนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องไปแต่งเติมอะไรมาเลย เราจะปรุงให้ได้รสชาติเนื้อที่แท้จริงออกมามากที่สุดนะครับแล้วก็เพื่อความเป็นกลางสำหรับการ test ในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เราก็พยายามโรยเกลือให้ทั่วทุกด้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ด้านไขมันเราก็จะต้อง ทำการ seasoning มันให้ทั่ว หลังจากนั้นเราก็จะได้เนื้อที่ผ่านการ seasoning เป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับเราก็ออกไปด้านนอกแล้วก็ตั้งเตาไฟกันเลย เตรียมที่จะย่างเนื้อสองชิ้นนี้ได้แล้วนะครับ หลังจากที่ถ่านของเราร้อนได้ระดับที่เราต้องการแล้วเนี่ยครับเราก็จะนำตะแกรงของเราเนี่ยครับลงไปเพื่ออุ่นให้มันร้อนก่อนที่จะนำเนื้อลงไปย่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถนำเนื้อของเราลงไปย่างได้เลยครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกก็จะย่างด้วยไฟอ่อนๆนะครับ โดยการที่เซตให้ถ่านอยู่ห่างกับตะแกรงพอสมควร เราก็พยายามให้เนื้อมันห่างกับถ่านไว้นะครับ โดยที่ย่างทุกๆด้านเนี่ยให้สุกเท่ากัน โดยการที่จะจับเวลาย่างต่อด้านเนี่ยครับให้มันเท่าๆกันนะครับผม แล้วก็ทำการพลิกด้าน ผมจะย่างด้านละประมาณสองนาที แล้วก็ทำการพลิกไปย่างด้านต่อไป ระหว่างที่ทำการย่างนะครับ มันก็จะหยดลงไปจะมีกลิ่นหอมของเนื้อพิกันย่าเนี่ยลอยขึ้นมาเลยนะครับ กลิ่นของมันของพิกันย่าเนี่ยจะมีความเฉพาะตัวแบบมากๆเลย ย่างทุกๆด้านให้มีความสุกเท่ากันนะครับผมระหว่างนั้นเนี่ยเราจะทำการเช็คอุณหภูมิของเนื้อไปเรื่อยๆ อุณหภูมิในวันนี้ที่ผมต้องการเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง องศา ก็คือเป็นความสุกระดับประมาณมีเดียมนะครับผมเนื่องจากเนื้อปิกันย่าเนี่ยเหมาะแก่การย่างให้เป็นมีเดียมมากที่สุด มันจะทำให้เนื้อเนี่ยไม่ดิบจนเกินไป เนื้อก็จะไม่เหนียวจนเกินไปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเนื้อวัวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทานเป็น medium rare เสมอไปนะครับผมสำหรับเนื้อบางส่วนเนี่ยก็เหมาะที่จะเป็นมีเดียมมากกว่าไม่งั้นมันอาจจะเหนียวสู้ฟันจนเกินไป ถ้าระหว่างที่ย่างเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อมันเริ่มแห้งเนี่ยครับก็เตรียมน้ำมันมากอกเพื่อทาลงไปบนตัวเนื้อนิดนึงนะครับเพื่อให้ด้านนอกของเนื้อเนี่ยยังคงความชุ่มชื้นได้อยู่ และนี่ก็จะเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ ถ้าเราย่างเนื้อที่มีสเกลของไขมันสูงๆนะครับหรือมี fat cap เหมือนตัวปิกันย่าตัวนี้เนี่ยเวลามันมันหยดลงไปบนถ่านร้อนๆนะครับมันมีโอกาสสูงที่ไฟจะติดขึ้นมา ก็จะเป็นข้อดีของการที่เราใช้เตาแบบมีฝาปิด แล้วก็ทำการปิดฝาลงมานะครับแล้วก็ปิดลงมาไว้สักพักหนึ่งพอเราเปิดฝาออกมาเนี่ยครับไฟของเราก็จะดับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากที่มันขาดออกซิเจนไปชั่วขณะนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการย่างเนื้อของเราให้ได้ความสุกระดับที่ต้องการ เนื้อชิ้นเล็กเนี่ยครับก็จะสามารถสุกได้เร็วกว่านะครับ เนื่องจากอุณหภูมิจะซึมเข้าไปด้านในได้เร็วขึ้น เนื้อชิ้นใหญ่ก็จะสุกทีหลังเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วเนี่ยก็ sear fat cap มานิดนึงเพื่อให้มันมีความเกรียมและก็ความกรอบนะครับ หลังจากนั้นก็นำเนื้อขึ้นมาพักไว้ สิบห้า นาทีก่อนที่จะนำไปหั่น ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะทำการหั่นแบบขวางลายเนื้อนะครับ โดยวิธีการหั่นแบบนี้ก็จะเป็นวิธีการหั่นเฉพาะของการทานเนื้อส่วนปิกันย่านี่เลย การหั่นขวางทางเนื้อเนี่ยครับก็จะช่วยให้เนื้อของเรามันมีความนุ่มมากขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อที่มันเป็นเส้นยาวๆนะครับ แล้วก็ตัดให้มันสั้นลงเพื่อที่จะทำให้เราเคี้ยวได้ง่ายขึ้นนั่นเอง หั่นเสร็จแล้วเราก็ไปชิมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับเพื่อนๆก็เสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวเนื้อปิกันย่านะครับวัวไทยเฟ้นที่บ่มแบบวิธีการบ่มเนยนะครับ แล้วก็บ่มแบบ dry age นะครับผมก็คือตัวนี้ตื่นเต้นมากๆนะครับเพิ่งเคยทำบ่มเนยครั้งแรกเหมือนกันไม่รู้ว่าผลลัพธ์ของตัวเนื้อเนี่ยรสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ที่จากการดมด้านนอกเนี่ยก็คือก่อนที่จะนำไปย่างนะครับ ตัวเนื้อเนี่ยมันจะมีความหอมเนยออกมาด้านนอกนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เมื่อเทียบกับตัวกลิ่นของเนยที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยต่างกันมากเลยครับกลิ่นเนยในตู้เย็นเนี่ยครับกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ ได้กลิ่นชัด แต่ว่าพอตัดเนื้อออกมาแกะเนยออกเนี่ยกลิ่นเนยนี่ก็ค่อนข้างจะเบาบางลงนะครับผมแต่ว่าตัว dry age นะครับดมภายนอกก็คือกลิ่นของการ dry age หอมๆเหมือนเดิมนะครับ มันอาจจะเป็นกลิ่นที่ทางคนที่ชอบทานเนื้อเนี่ยน่าจะชอบมากๆเลยแหละก็ทั้งสองตัวนี้ก็บ่มมาใช้เวลา สามสิบ วันเท่ากันเลยนะครับผมรสชาติจะเป็นยังไงความนุ่มจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟัง แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยดีกว่า เริ่มจากชิ้นกลางๆเลยครับ เดี๋ยวผมขอชิมจากตัวบ่มเนยก่อนแล้วกันนะครับ โอเค นี่นะครับโอ้โหคือเนื้อที่บ่มทั้งคู่เนี่ยครับมีความจุยซี่ทั้งคู่เลยนะครับหั่นออกมาเนี่ยน้ำแทบจะระเบิดเลยแหละ สุดยอดมาก dry age ก็ชุ่มชื้นอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเนื้อจะแห้งไปขนาดนั้น มันจะแห้งแค่ด้านนอกอย่างเดียวด้านในยังมีความชุ่มชื้นอยู่ โอ้ชิมกันเลยครับคำโตๆนี่เลยเนื้อมีความหนึบหนับครับ อร่อย เป็นเอกลักษณ์ของปิกันย่าอยู่แล้วนะครับ ที่มันมีความหนึบๆนิดนึง ตัวมันเนี่ยก็จะมีรสชาติที่หอมนะครับ ตั้งแต่ตอนย่างแล้ว ตอนย่างนี่คือจะมีกลิ่นของเนย กลิ่นของนมผสมเข้ามานะครับ เพราะว่าตัวมันของปิกันย่าเนี่ยมันจะมีรสชาติเฉพาะของมันอยู่แล้ว แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวของมันด้วย ด้วยความที่ ผมปรุงแบบ traditional เลยนะครับ เขาจะโรยแค่เกลือที่เป็นเกลือเกล็ดๆนะครับ เป็นพวกดอกเกลือหรือว่าเป็นเกลือที่เป็นอ่า flaky salt อะไรอย่างเงี้ยครับ ด้วยความที่ผมปรุงแบบนั้นนะครับ เนื้อตัวเนี้ยก็จะมีรสชาติของเนื้อแบบเต็มๆนะครับ ไม่มีรสไม่มีกลิ่นอะไรมาปนเลย จะมีรสชาติของเกลือ ความเค็ม แล้วก็ความนัวๆของเกลือเข้ามาช่วยชูรสชาติของเนื้อแค่นั้นเอง ตัวนี้ก็มีความนุ่ม นุ่มมากๆเลยครับ ผมกินตัวเนี้ยที่เป็นตัว wet age ไปเรียบร้อยแล้ว ยังไม่นุ่มเท่านี้นะครับ ตัว butter age นะครับช่วยได้มากเลยนะครับสำหรับการทำให้เนื้อเนี่ยนุ่มขึ้น แล้วก็สำหรับเรื่องรสชาตินะครับก็มีความเข้มข้นของเนื้อแบบมากๆเลยนะครับ ไม่มีรสชาติอะไรเข้ามาทำให้ตัวเนื้อเนี่ยรสชาติ drop ลงเลย กลิ่นก็ไม่มีอะไรเข้ามาแทรก แล้วก็เนยเนี่ยทำให้ตัวเนื้อเนี่ยมีความหอมมากขึ้นนะครับ มีเนยกลิ่นเนยปนเข้าไปนิดหน่อย ทำให้เนื้อเนี่ยมีความหอม ไม่จำเป็นต้องมีการ basting ด้วยเนยเหมือนพวกเนื้อที่เป็นที่ผมใช้วิธีการ direct sear หรือว่า reverse sear นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีการ basting เนยแบบนั้นนะครับทำให้มีกลิ่นเนยของมันโดยตัวอยู่แล้วนะครับ ความนุ่มรสชาติเนี่ยโอเค เยี่ยมมากๆ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามารีวิวตัว dry age กันบ้างครับ เทียบกันไปเลยว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นยังไง หั่นครึ่งซะหน่อยนะครับคำใหญ่มาก วิธีการหั่นแบบแนวขวางมันเลยครับทำให้มันขวางทางเนื้อนะครับ เนื้อก็จะมีความนุ่มมากขึ้นนั่นเอง ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับ ว่าทำไมเนื้อปิกันย่าเนี่ยผมต้องหั่นแบบนี้ ก็มาชิมตัว dry age กันเลยดีกว่าครับ กลิ่นด้านนอกเนี่ยมีความหอมของเนื้อ มีความชัดเจนของเนื้อมากกว่าตัว butter dry age นะครับ ชิมกันเลยดีกว่า อืม เข้มข้นกว่าครับ เห็นได้ชัดเลย ตัวเนื้อ dry age นะครับ มีความเข้มข้นกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ด้วยความที่เนื้อด้านนอกเนี่ยมันแห้งหุ้มเป็นฉนวนทำให้รสชาติความเข้มข้นนะครับ ค่อยๆซึมเข้าไปที่แกนกลางของเนื้อนะครับ ด้วยความที่เนื้อมันแห้งลงไปแบบเนี้ยรสชาติมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการ dry age ของเรา รสชาติเนี่ยเข้มข้นกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าความนุ่มนะครับ ผมให้ butter dry age นะ butter dry age ทำให้เนื้อนุ่มได้มากกว่า อันนี้ผมก็ค่อนข้างแปลกใจนะ เพราะว่าเคยกินเนื้อ dry age ไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยมันนุ่มมากๆเลยแหละ แต่ตัวเนี้ย butter dry age ชนะนะครับ น่าแปลกใจมากๆ ผมขอให้คะแนนแบบชนกันไปเลยนะครับ ตั้งแต่รสชาติของเนื้อเนี่ยผมให้รสชาติของเนื้อ dry age เนี่ยมีความเข้มข้นของเนื้อมากกว่านะครับ แต่ถ้าใครชอบเนื้อที่มีความเป็นเนย มีความเป็นนม กลิ่นที่แบบมีเนยผสมเข้ามาเนี่ยครับอาจจะชอบตัวปิกันย่าที่เอชด้วยวิธีการบ่มเนยนะครับผม แล้วก็สำหรับเรื่องความนุ่มนะ ผมให้ตัวปิกันย่าที่บ่มเนยเนี่ยชนะไปนะครับผม แต่ว่าด้วยความที่ผมใช้ปิกันย่ามาในการ aging ในคราวนี้นะครับ สัมผัสของเนื้อเนี่ยมันก็จะไม่ได้นุ่มมากจนเกินไปนะครับ ไม่เหมือนพวก ribeye ด้วยความที่มันไม่ใช่ primary cut นะครับ มันเป็น secondary cut อาจจะมีความเหนียวเพิ่มมากขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้เหนียวจนเกินไปจนเคี้ยวไม่ได้นะครับผม คือมีความหนึบๆสมกับเป็นเนื้อวัวเนี่ยแหละครับ ตัว butter age ชนะเรื่องความนุ่มไปแล้วสำหรับเรื่องกลิ่นนะครับ ตัวเนี้ย ผมให้คะแนนเสมอกันแล้วกัน เรียกได้ว่ามันไม่สามารถเอามาเทียบกันได้ครับ ระหว่างตัวเนื้อบ่มเนยกับตัวเนื้อบ่มแบบ dry age เนี่ยผมว่ามันคนละเรื่องกันสำหรับเนื้อ dry age เนี่ยถ้าใครชอบมีความ beefy แบบจัดๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเนื้อ dry age นะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบกลิ่นหอมๆกลิ่นแบบ อ้วนๆนัวๆแบบมีความเป็นนมเป็นเนยเนี่ยจะชอบกลิ่นของตัว butter dry aged มากกว่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอรีวิวให้ดูแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าสมมุติว่าใครชอบวิธีการของผมเนี่ยอยากจะลองเอาไปประยุกต์ทำตามก็ลองดูได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครชอบอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นถุงอุไมที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะหาลิงก์ที่ร้านที่ขายมาแปะไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆไปหาซื้อตามกันได้แล้วแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์ของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจในอนาคตด้วยนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบาย